สวัสดีครับ มาพบกับครูกิตต่อนะครับ เป็นคลิปต่อเนื่อง ในเรื่องของขีดหนึ่งขีดสองมันคืออะไรในเจ้าตัวด็อกเตอร์นั่นเองนะครับ ถ้าใคร ดูที่คลิปที่หนึ่งแล้วนะครับ ก็จะ เป็นการจำลองใช่ไหมโดยช่างโกสันกำแพงเนี่ย ได้จำลองสถานการณ์ดูว่าถ้าเราไปดึงขั้วปลั๊กของเซ็นเซอร์ออกเนี่ย การแสดง ความผิดปกติที่เกิดจากการตรวจเช็คของระบบ มันก็จะแสดงผลออกมาในเจ้าตัว ด็อกเตอร์หรือเครื่องมือวินิจฉัยเนี่ย ว่า ขึ้นรหัส เจ็ดขีดสอง ใช่ไหมฮะนะครับเจ็ดตัวแรกก็คือเป็นตัวบ่งบอกว่า เป็นเซ็นเซอร์ตัวไหนอุปกรณ์ทำงานตัวไหนนะครับ ซึ่งก็คือตัวตรวจจับอุณหภูมิเครื่องยนต์นั่นเองนะครับ ส่วนขีดสองนั้น มันก็เป็นการจำลองให้เห็นว่าเมื่อเราไปดึงปลั๊กซึ่งมันก็เปรียบเหมือนกับการขาดหลุดหรือหลวมนะครับ ก็จะพบว่าเจ้าตัวด็อกเตอร์เนี่ยจะแสดงรหัสขีดสอง นะครับ ทีนี้คำถามว่า วันนี้ ในคลิปเนี้ย คลิปต่อจากนี้ที่เราจะได้ดูเนี่ย ช่างโกก็จำลองให้เห็นอีกว่า แล้วถ้ามันลัดวงจรล่ะ มันจะขึ้นแบบไหน อย่างไร นะครับเดี๋ยวลองไปดูกัน แล้วเดี๋ยวผมมาเฉลย ท้ายคลิปอีกเช่นเคยว่า ในคลิปเนี่ยมันต้องการบ่งบอกอะไร อย่างไรนะครับแล้วก็ ความหมายของมัน เป็นอย่างที่เราคิดหรือไม่นะครับหลายๆคนอาจจะมีคำตอบอยู่นะนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นแบบไหนนะครับแล้วเอ๊ในคำตอบเรื่องนี้เนี่ย มันบอก ให้เรา รู้อะไร อย่างไรนะครับส่วนใครที่ไม่ได้ดูคลิปหนึ่งเนาะว่าเอ๊ะตอนที่เราดึงขั้วปลั๊กออกเนี่ย แล้วมัน ขึ้นลบขึ้นขีดสองเนี่ยจริงไหมอย่างไรเดี๋ยวไปดูย้อนกลับไปดูได้นะครับส่วนใครที่กำลังจะดูคลิปนี้จบหรือกำลังดูคลิปนี้อยู่นะครับหรือดูจนจบนะครับก็ฝากให้กดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการทำงานนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ ครับ ก็ดูจบกันไปแล้วเนาะ กับคำตอบของคลิปที่สองนี้ว่า เอ๊ะ ถ้ามันเกิดการลัดวงจรเนี่ย มัน แสดง แบบไหนนะครับ ในเจ้าตัว ดอคเตอร์ นะครับ แต่มันก็มีคำถามแน่นอนนะ หลายคนอาจจะมีคำถามตามมาว่า เอ๊ะ อาจารย์ ทำไมในคลิปของ ช่างโกสันกำแพงเนี่ย เวลาผมช็อตขั้วเข้าไป เอ้ย เวลาที่เขาช็อตขั้วเข้าไปเนี่ย มันเป็นการจำลองของการลัดวงจรใช่ไหม แต่ในคลิปเนี่ย มันแสดงทั้ง เจ็ดขีดหนึ่ง และ เจ็ดขีดสอง เอ๊ะ มันยังไงล่ะ ใช่ไหมครับ ถ้าเราดูคลิปแรกเนี่ย การขาดหลุดหลวมหรือดึงปลั๊กออกเนี่ย มันจะขึ้นแค่ เจ็ดขีดสอง อันนี้ชัดเจน จบใช่ไหม แต่ในคลิปที่สองนี้ มันขึ้นทั้ง เจ็ดขีดหนึ่ง และ เจ็ดขีดสอง จริงๆผมมีคำตอบฮะ แต่ผมอยาก เอาสตอรี่ตรงเนี้ย เป็นการทำให้คุณเนี่ย เอาไปหาคำตอบด้วยตัวเอง นะครับ ซึ่งคำตอบเนี่ย ผมให้คุณสองอย่าง เป็นตัวช่วยนะครับ คำตอบที่หนึ่งคือ การลัดวงจรแบบเนี้ย มันต้องขึ้นทั้งขีดหนึ่งและขีดสอง เหมือนในคลิปเลย อ่า พูดง่ายๆคุณสามารถทดลองได้ไง เออ ถ้าผมเสียบไปปุ๊บนะ แต่ก่อนจะ แต่ก่อนจะเสียบนะ ผมต้องลัดวงจรก่อน เอ้ย ผมต้อง รีเซ็ตก่อน คือรีเซ็ตให้ไม่มีอดีตก่อน และผมก็ไปทำการลัดวงจร แบบที่ช่างโกทำ แล้วถามว่าเมื่อเราเสียบด็อกเตอร์เข้าไปเนี่ย มัน มันจะขึ้น เจ็ดขีดหนึ่ง และ เจ็ดขีดสอง ไหม ถ้ามันขึ้นทั้ง เจ็ดขีดหนึ่ง และ เจ็ดขีดสอง ก็เป็นการสรุปได้ว่า อ๋อ ถ้าลัดวงจรขึ้นทั้ง เจ็ดขีดหนึ่ง และ เจ็ดขีดสอง ถูกไหมครับ แต่คำตอบที่สองคือ ถ้าเรารีเซ็ตแล้ว แล้วเราไป ลัดวงจรมัน หรือช็อตขั้วมัน มันจะขึ้นแค่ เจ็ดขีดหนึ่ง นะ งั้น ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยพิสูจน์ได้นะครับ คุณก็ไปลองทำดู นะครับ ว่า จริงๆแล้วคำตอบในคลิปเนี่ย นะครับ ที่เราดูผ่านไปจบไปเนี่ย นะ ไม่ถึงหนึ่งนาทีที่ผ่านมาเนี่ย คำถามคือถ้ามันลัดวงจร แล้วมันควรจะขึ้นทั้งขีดหนึ่งและขีดสองไหม และที่มันขึ้นสมมตินะฮะ สมมติว่าที่มันขึ้นเนี่ย มันเป็นเพราะ มันเป็นไปอย่างนั้นจริงๆหรือมันเป็นเพราะ ไอ้เจ็ดขีดสองอ่ะ คืออดีต ที่ได้ทำการทดลอง ในคลิปก่อนหน้านี้แล้วไม่ได้ลบ ปัญหาในอดีต มันจึงโชว์ทั้งสอง รหัส ไปหาคำตอบกันนะครับอยากฝากให้ทุกคนเนี่ย ฝึกคิด ฝึกหาวิธี ในการที่จะพิสูจน์ ด้วยตนเองนะครับการเรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเรื่องที่ดีนะครับ การเรียนรู้ในเชิงลึกเชิงแคบเชิงกว้าง ทุกอย่างมีข้อดีของมัน นะครับแต่ การเรียนรู้ที่เราสามารถเอาความรู้ที่เราได้มาเนี่ย มาประยุกต์มาพิสูจน์ มาสร้างความเข้าใจ ให้กับตัวเราเองได้เนี่ย นั่นแหละครับคือความรู้ที่ดีที่สุด นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับลองไปทำดู นะครับแล้วถ้ามีคำตอบ ส่งให้อาจารย์ดู นะครับเราจะได้ดูกันว่า ใครดูแล้วเอาไปประยุกต์ใช้บ้างนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับใครที่ดูจบแล้ว และยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วย ส่วนใครที่ดูแล้ว ชอบใจชอบใจก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับส่วนใครที่ดูแล้วไม่ชอบใจขออนุญาตนะครับให้ผ่านไป นะครับไม่ต้องไปคอมเมนต์ให้มัน คนที่เขาทำ เขาเสียความรู้สึกหรือเสียความตั้งใจนะครับฝากไว้ด้วยกับทุกๆคลิปกับทุกๆช่องนะครับที่เขาทำมานะครับเขามีความปรารถนาดีนะให้ท่านมาดูนะครับก็ฝาก เป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ต้องลากันนะครับแล้วก็ไปพบกับ เรื่อง ที่เป็นประโยชน์กับเพื่อนช่างแล้วก็คนที่สนใจด้านมอเตอร์ไซค์ในโอกาสต่อไปครับขอบคุณครับ